จากหนึ่งต้นสองต้น2,000 3,000แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆแบบนั้นนะครับตอนนี้ก็รวบรวมสายพันธุ์ไปเรื่อยๆถามว่าเราจะหยุดรวบรวมไหมเพราะมันมีตัวใหม่ๆมาอยู่เรื่อย เห็นไหม
ครับผมก็ คือจริงๆอ่ะปลูกไผ่แล้วรายได้มันจะรอบทิศอ่ะครับผมคือเมื่อกี้ถ้าหลายคนแบบไปโฟกัสว่าเอ้ยถ้าปลูกแค่ขายลำอย่างเดียวแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีส่วนเหลือที่คือลำเนี่ย ขอเล่าเท้าความนิดนึงคือไผ่หนึ่งกอเนี่ย สมมุติว่าปีหนึ่งออก10หน่อ เราไม่สามารถไว้ได้ทั้ง10หน่อถ้าจะเอาลำนะครับผมเพราะว่าถ้าหน่อแรกหน่อสองมันบินขึ้นไปเต็มที่แล้วเนี่ยหน่อรากมันจะออก ทีนี้เนี่ยก็คือเราถ้าขยันหน่อยเนี่ย เรายังสามารถ ตัดหน่อ ที่คือสมมติว่า10หน่อเนี่ยเราสามารถ ตัดได้ประมาณ6หน่อนะครับผมไว้ถ้าจะเอาคุณภาพจริงๆเนี่ยกอหนึ่ง4 ถึง 6 ลำเนี่ยขึ้นอยู่กับปุ๋ยที่ใส่มันมีตัวแปรผมพูดบางอย่างเนี่ยผมไม่กล้าฟันธงเพราะว่ามันมีตัวแปรเรื่องความอุดมสมบูรณ์เรื่องดินน้ำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เนี่ยคือฟันธงเลยว่าหน่อไม่สามารถโตเป็นลำที่สมบูรณ์ทุกหน่อที่ออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราขยันเราสามารถ เอาหน่อส่วนเกินตรงนั้นมาขายเป็นรายได้ได้หนึ่งละจากขายหน่อ จากขายลำแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการทำพันธุ์รายได้หลักช่วงแรกของผมเลยนะครับผมก็คือถ้าเราทุนไม่หนาจริงไม่มีการวางแผนจริงเนี่ยการปลูกไผ่หนึ่งครั้งอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยกว่าจะได้ตัดลำขายเนี่ย7 ปี 10 ปี ทีเนี้ยระหว่างนั้นอ่ะเราจะเอารายได้จากไหนไป ใช้จ่ายเลี้ยงคุณนะแต่บางคนเนี่ยทุนหนาไม่เป็นไร10 ปีรอได้เพราะมีรายได้จากอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราสามารถทำพันธุ์ขายได้ แต่ทีนี้เนี่ย เวลาจะทำพันธุ์เนี่ยอย่างผมอยากพูดบริบทของภาคใต้ครับผมภาคใต้เนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องแรงงานเรื่องบางสายพันธุ์เนี่ยขยายพันธุ์ที่อื่นได้แต่พอมาอยู่ที่ใต้เนี่ยขยายพันธุ์ยากเพราะปริมาณเรื่องน้ำฝนเรื่องอะไรหลายเรื่องทีนี้เนี่ยพอดีมันเป็น meeting ของภาคใต้ผมอยากจะพูดเรื่อง เกี่ยวกับภาคใต้แล้วกันนะคือบางตัวเนี่ย เราต้องมองตลาดด้วยอย่างทางมนเนี่ย ถ้าภาคใต้คิดจะขยายพันธุ์ไผ่ซางหม่นแข่งกับอุตรดิตถ์ ที่ได้ดีก่อนนะฮะเพราะว่าใช่ทางนู้นเนี่ยสามารถผลิตได้ประมาณ 15-20 บาทซึ่งทางใต้เนี่ยแค่ยัดถุงก็ไม่อยู่แล้วครับผมทีนี้เนี่ยการที่จะทำอะไรเชิงพาณิชย์เนี่ยคือเราต้องศึกษาข้อมูลค่อนข้างจะ รอบด้าน ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะได้ขายพันธุ์ขายอะไรมาแล้ว ทีนี้เนี่ยคนที่จะพูดเรื่องพันธุ์ได้ชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในเรื่องการขยายพันธุ์เรื่องการขายพันธุ์เพราะว่า ดูเหมือนว่าแกจะมีเทคนิคหรือว่ามีคือผมว่าไม่ได้ฟลุกหรอก แกต้อง มีข้อคิดหรือว่ามีวิชาแหละครับผมเพราะว่ายอดขายของคนอื่นเนี่ยเขาตกกันมา2-3 ปีตั้งแต่เจอโควิดแต่พี่วิกรมเป็นคนเดียวที่ โควิดทำอะไรเขาไม่ได้ยอดเขาโตขึ้นเรื่อยเนี่ยทีนี้อยากให้พี่วิกรมมาบอกเทคนิคหน่อยว่าเฮ้ยทำยังไงนะ ยอดขายพันธุ์ของเขาถึงไม่ตกอย่างผมเนี่ยสวิงยังการ <laughs> อะไรดีอ่ะอยู่ๆก็แบบเจอเหวเจออะไรอย่างเงี้ยครับผมขอเชิญพี่วิกรมครับ
ไม่รู้เบื่อกันหรือยังนะครับของผมเนี่ยสวนไผ่ของผมมันมีจุดที่เราเป็นรายได้ ปัจจุบันนี้นะครับผมว่า 95% มาจากการขายสายพันธุ์ นะแล้วสายพันธุ์เยอะไหมสายพันธุ์เกิน 200-300 ก็ทำมา18 ปีก็ได้ไผ่จากภาคใต้ นะไอ้ที่นึงลุงนายนะแล้วก็คุณก๋องนี่ก็ได้ไปแล้วก็คุณสุภาพคุณเก๋นะที่ส่วนใหญ่ที่มารวบรวมสายพันธุ์ของถิ่นตรงนี้ไป นะไปก็ไปขยายเพิ่ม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 ทุกปีบางปีนี่เราลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะแล้วยังไม่ได้คืนเอาพื้นฐานนิดนึงก่อน ตอนเรามาเริ่มต้นเมื่อ18 ปีลุงกลมทำอะไรมาก่อนเมื่อกี้ฟังแล้วทีหนึ่งนะเราทำโรงงานพอแก่แล้วเขาไม่จ้างต่อ เขาให้เราออกในขณะที่ลูกก็เล็กๆเมียก็ยังเด็กอยู่ ยกมือแล้วนะเมื่อ18 ปี18 ปีลูกยังเล็กเมียยังเด็กเราออกมามีภาระเราจะรอดยังไงครับเคยมีเงินเดือนกินแล้วเราก็ไม่มีอะไรเลยมีที่เมียอยู่2 งาน ที่แค่2 งานทุนไม่มี แล้วไม่ได้มีทุนอย่างเดียวแม่ไม่อยากจะพูดแต่พูดสักนิดเนาะเพราะว่าแบบนี้ไม่เคยบอกให้ใครฟังเท่าไหร่ที่เขาเรียกว่าคดีผู้บริโภคอะผมเจออย่างเงี้ยประมาณ 7-8 ปึ้งอะแบบนี้มาใครไม่เป็นจะเป็นนะครับ ผมเจอปัญหาตอนที่เรามาเริ่ม โคตรของความลำบากเฉพาะตัวเราแต่ว่าทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะเดี๋ยวก็จะบอกโอ๊ยกูลำบากกว่ามึงอีกก็ไม่ต้องพูดแล้วกันนะครับเรามาเริ่มอย่างนั้นนะครับค่อยๆทำยังไงอ่ะเราไม่มีทุน ก็แต่โชคดีของผมคือที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นทำเลค้าพันธุ์พืช เป็นทำเลค้าพันธุ์พืชมะม่วงกระดุมกระท่อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาทำกันมาเป็น40-50 ปีแล้วนะครับเราก็เลยมาเริ่มเอาแล้ววะเราอยู่โรงงานหน่อไม้สวนไผ่มาก็เลยมาเริ่มจาก1ต้น2ต้น2,000 3,000แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆแบบนั้นนะครับตอนนี้ก็รวบรวมสายพันธุ์ไปเรื่อยๆถามว่าเราจะหยุดรวบรวมไหมเพราะมันมีตัวใหม่ๆมาอยู่เรื่อย เห็นไหมล่ะมีใหม่ๆมาอยู่เรื่อยเราก็ได้ไปใหม่ๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้เรากำลังเริ่มจากตัวเรารุ่นเราเนี่ยส่งทอดไปรุ่นลูกแล้ว ตอนนี้คนโตของผมนี่จบมาแล้ว แล้วก็มาบรรจุในสวนแล้วที่เราก็พยายามส่งทอดรุ่นสู่รุ่นอันนี้เป็นตัวอย่างนะคือรุ่นสู่รุ่นหมายความว่าพยายามสร้างให้ลูกเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิจการอีกกิจการหนึ่ง นี่คือศักยภาพของพันธุ์พืชครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดมีของอย่าอายที่ขายคือหลายคนบอกว่าขายพันธุ์ไอ้คนขายพันธุ์นี่น่ารังเกียจที่สุด หลายคนคิดอย่างนั้นนะแต่ลุงไม่ได้คิดแบบนั้น คนขายพันธุ์ที่น่ารังเกียจคือคนหลอกลวงคุณจะเอาไผ่ตรงใช่ไหมฉันยัดกิมซุ่งให้คุณแล้วบอกนี่คือไผ่ตรงอย่างนี้น่ารังเกียจ อย่างนี้น่ารังเกียจแต่ถ้าคุณเอาตรงๆราคาก็ว่ากันไปบางคนขายแพงหน่อยแต่ว่าเฮ้ยเขามีบริการที่ดีอย่างนี้ก็เป็นไปได้แล้วเรานี่เราไปช่วยคือหมายความถ้าเกิดคุณซื้อจากเราเนี่ยนะเราจะค่อยๆช่วยชาวสวนหรือว่าทีมงานเราให้โต ด้วย นะเพราะว่าต่อไปนี้สมัยก่อนเราเคยทำตั้งแต่ทำเองทุกขั้นทุกตอนเหนื่อยโคตร เหนื่อยโคตรคือคุณดูแลตอนเองตัดเองทำเองทุกอย่างทำเองหมดเลยเลยดูดีเพราะว่าหลายคนก็คิดว่าโอ้โหนี่ทำด้วยตัวเองด้วยทุกอย่างผ่านมือฉันหมด เหนื่อยโคตรครับตอนหลังเราก็ใช้วิธีทำเองเล็กๆน้อยๆมีคน3คน4คนแล้วก็สร้างเครือข่ายให้ป้อนเรามาเราก็พิจารณาด้วย คุณจะมาดูเราไม่เอาเราดูด้วยว่าคุณเป็นมืออาชีพไหม แล้วเราก็ทำอย่างนี้กันมา1คน2คน3คนแล้วคนนั้นได้ด้วยไปเลย ด้วยเขาด้วยเขาก็ชอบใจเราก็ดีด้วยเราก็เบาลงนะครับนี่คือของการที่เราทำทีนี้ ไผ่เนี่ยเป็นตัวหลักของสวนเรา เราทำกี่สายพันธุ์พันธุ์เด่นๆที่เราขายออกไปได้เยอะคือซังหม่นครับ ซังหม่นนี่ขายเยอะมาก ขายเยอะมากคือเท่าไหร่หลายๆต้น หลายๆต้นตั้งแต่เง่านะครับตั้งแต่กิ่งตอนแล้วเราก็เพิ่มผลิตภัณฑ์ที่คนไม่มีเราคิดต่างเช่นส่วนใหญ่เขาซื้อกันเนี่ยขายกันเนี่ยไผ่ซังหม่นกิ่งตอนเล็กเราเรียกว่าเล็ก ของเรามีไซส์ใหญ่ มีหน่อ เราก็สร้างมูลค่าง่ายง่ายง่ายมากครับคุณก็เลี้ยงนานหน่อยให้มีหน่อและไม่มีคู่แข่ง เห็นไหมครับคิดต่างนิดเดียวคิดต่างนิดเดียวเราก็สามารถ แพงนะทุกซื้อหรอซื้อ เราเปรียบเทียบอย่างนี้เรามาคิดตลอดเวลาว่าอย่างทุเรียนเอาเป็นทุเรียนนะเรียนเนี่ยประมาณหัวเข่าอาจจะ90 บาทแต่ถ้าเราเรียนประมาณหัวเราเนี่ยอาจจะ250ถามว่าไอ้90 บาทมันแพงกว่า250ทำไมคนซื้อ250เพราะว่ามันดีกว่ามันโตเร็วกว่ามันใช้เวลาไม่นาน เหมือนกันเราจะจับตัวเนี้ยเอาง่ายๆเรื่องไซส์เนี่ยผมก็มาเล่นเรื่องไซส์สนุกสนานมีไผ่ซางบนมีไผ่อะไรที่โตดีตอนนี้ที่โตดีอีกตัวนึงคือไผ่หลอด นะไผ่หลอดไผ่หลอดหน้าตาแบบไหนนี่เดี๋ยวฝั่งนี้ก็มีนี่ซ้ายมือนี่ก็มีมันเอาไปทำหลอดเหรอเอาไปทำหลอดที่เรากำลังคิดต่อว่าไอ้ตัวนี้นี่ในอนาคตข้างหน้าเราคิดว่าถ้ามันทำเยอะๆนะ เราเคยไปเห็นทางยุโรปเราดูในคลิปอ่ะเขาไปทำข้างบนเนี่ยที่เป็นคล้ายๆเป็น กกอะเมืองนอกอะกกเขาไปตีปั๊บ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 เป็นแท็กต้องการมากๆเลยไอ้ตัวนี้แหละสวยมากพอดีเลยแต่บ้านเราไม่มีกกตัวนั้นนะมันเป็นของทางยุโรปเขาเราก็คิดแล้วไอ้ตัวนี้หนึ่งทำไอ้พันนั้นก็สองทำหลอด แล้วก็ สร้างการตลาดจากเดิมเนี่ยปีหนึ่งผมขายไปหลอดประมาณ100 ถุงปัจจุบันนี้นะปีนี้ก่อนนะ 5-6 ปีเนี่ย10,000 ถุงนะครับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ10,000 ถุงที่เราไม่ได้ขายทั้งหมดเอาไปปลูกเองส่วนหนึ่งให้กับเครือข่ายที่เราจะป้อนเราเป็นแบบนี้นะครับเราก็ไปช่วยทำตลาดตรงนี้นะครับอ่ะนี่คือเรื่องของพันธุ์ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดเราจะขายพันธุ์ได้บ้างเราจะถามยังไงถึงขายพันธุ์ได้ก็คือราคาอย่าสูงเกินไป อันที่หนึ่งนะครับราคาอย่าสูงเกินไปโดยอย่าสูงเกินเพื่อนนะครับพอๆกันสองมีความหลากหลาย ถ้าเรื่องของการขายพันธุ์นะครับมีความหลากหลายไม่ใช่สวนฉันมีทางมนอย่างเดียว สู้กันดุสู้กันดุมากเลยครับเพราะมันสู้กันเรื่องราคานะครับมีความหลากหลายราคาไม่สูงเกินไปบริการครับตอนนี้หลายคนมีสตังค์ครับแต่ไม่มีลูกน้องลุงเนี่ยช่วยปลูกให้ด้วย โอ้โหเหนื่อยมากแต่ก็ยอมเพื่อเราจะได้ขายสายพันธุ์ออกไปไปรับปลูกครับไปรับปลูกที่ลูกค้าอย่างนี้ซึ่งเขาก็ชอบนะ แต่ไม่ถูกนะ ไม่ถูกนะผมรับปลูกถุงละ20 บาทอย่างเช่นไผ่หลอดเนี่ย ผมไปปลูกกัน5 คนใช้เวลา2 ชั่วโมงจ่ายเงินค่าแรงผม 6,000 ลองคิดดูสิครับว่าเงินเท่าไหร่อ่ะแล้วปลูกก็ลุงผมว่าแค่อย่างเงี้ย5 คน2 ชั่วโมงครับผมรับเงินค่าปลูก 6,000 บาทถ้าลองคิดคำนวณดูเขายอมจ่าย ถ้าเรามีของมีอะไรจริงๆเดี๋ยวนี้การบริการมันก็เป็นรูปแบบหนึ่งที่จะเป็นรายได้นะครับรับปลูกด้วยราคาไม่แพงมีความหลากหลายนะครับและเรื่องหนึ่งซึ่งเราไม่อยากจะออกสื่อแต่ได้พูดสู่กันฟังเรารับซื้อคืนบางตัว คนนี้น่ารักเนาะเอาเง่าซางหมนมาขายฉัน เง่าซางหมนตักมาเลยมาขายฉันในราคาที่เราประกันให้ นะตอนนี้เรารับอยู่แต่ว่าเฉพาะคนที่เราคิดว่าเหมาะสม เราถึงจะรับนะครับปีปีนึงก็หลาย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 หมื่นนะครับก็เป็นอย่างนี้ อ่ะของเดี๋ยวจะเป็นเปลี่ยนคนพูดบ้างไหมว่าท่านอื่นที่ทำพันธุ์ขายเป็นมืออาชีพก็หลายๆคนเอาท่านอื่นบ้าง ลองว่าไปส่วนท่านอื่นบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะฟังลุงกลมเบื่อ
อ่า
เลย ฮัลโหล ตอนนี้นะคะที่ถ้าไผ่ถ้าพันธุ์ไผ่ตอนนี้ที่ขายออก
ต่อ เป็น
ราคายังพอได้แต่ว่า
ไม่ไม่เก็บ ไอ้นี่ไม่เก็บ ไม่ว่า
แปลกใจว่าทางใต้อ่ะไม่ทำพันธุ์ขายโดยเฉพาะของอย่างที่เก๋อย่างเงี้ย เขามีพันธุ์เก้าดาวเยอะ แต่รู้ไหมว่าแม้ขณะที่ลงอยู่ในหนูอยู่ในเนี้ยยังรับออเดอร์จากทางใต้ส่งสงขลา บริเวณแถบเนี้ยซึ่งการตลาดอ่ะเหมือนยังไม่เข้าถึง ทุกที่แล้วก็ทุกคนยังไม่เห็นว่ามันดีตรงไหน
อ่าครับ
เลยเหมือนกับที่หลายๆหลายๆคนทางภาคใต้แล้วซื้อลำไผ่จาก ทางเหนือทางอีสาน เหมือนกัน ทีนี้ว่าการตลาดสำคัญไม่ว่าเราจะทำพันธุ์ไผ่ดีแค่ไหนแต่ไม่มีคนรู้จักเรา หรือพันธุ์ไผ่เราส่งไปแล้วไม่ถูกใจลูกค้าไม่พอใจแต่ทางใต้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นลูกค้าของนางฟ้าเนี่ยเกือบ 90%
ผมรู้อยู่
จริงๆ
เดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
อันนี้เรื่องจริงค่ะ แล้วก็ ซึ่งของเราอะขายออนไลน์เฉพาะหน้าร้านอย่างเดียวไม่พอต้องทั้งคันมี5สายพันธุ์10สายพันธุ์เราส่งหมดทั่วประเทศ แล้วก็ออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ Shopee Lazada TikTok YouTube รวมถึง Instagram เพื่อเข้าถึงลูกค้าทั้ง คอนโด ทุกอย่างเลยต้องมีไผ่หลากหลายเหมือนลุงกรมบอกว่าบางคนอยากปลูกไผ่แต่แค่อยากสวยงามหรือว่าอยากจะปลูกเล็กๆหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนบอกมาถามว่าเก้าดาวปลูกในคอนโดได้ไหม ไม่ได้ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ถามทางใต้นะคะที่มาวันนี้คือที่อยากมาเก้าดาวหนึ่งและอยากสนับสนุนว่าให้ทางใต้เนี่ยทำ พันธุ์ไผ่เก้าดาวขายแล้วก็โฆษณาให้มากที่สุดเพราะว่าลูกค้านางฟ้าทางนี้เยอะมาก แล้วเขาจะรู้จักในนามพ่อขายเก้าดาวอยู่แล้วเพราะเรามีสวนแล้วก็เริ่มต้นจากการเก้าดาวโคลัมเบียนี่แหละจากการเพาะเม็ด แล้วซึ่งคนก็มั่นใจตั้งแต่สวนบ้านสวนเก็บตะวันแล้วก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆ อันนี้คือ แล้วถามว่าส่วนที่มันมีส่งเมืองนอกด้วยไผ่ต่างๆที่ทุกคนเห็นในสมาคมหรือที่โพสอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนนั้นมันก็จะเป็นไผ่ที่ มันเกิดจากการกลายพันธุ์เพาะเนื้อเยื่อแต่ว่าบางสายพันธุ์เนี่ยอยากจะบอกว่าอย่างเช่นไผ่ สร้างไผ่ใหญ่ที่ได้จากการเพาะเม็ดขยาย จะมี ของเมืองนอกเนี่ยเขาจะติดต่อไว้เลยว่าเขาจะต้อง ได้เนื้อเยื่อเนี่ยกี่ปีทำสัญญา นั่นคือจนกว่าเราจะส่งเขาหมดเราถึงจะขายเมืองไทยได้ ดีอีกชนิดหนึ่งที่ทางใต้ก็สามารถปลูกได้ เพราะว่าทางต้นพันธุ์เนี่ยของเราก็คืออยู่ที่กาญจนบุรีซึ่งสภาวะอากาศแล้วก็แดดทั้งฝนก็เหมือนกันกับที่นี่ ทดลองหลายสายพันธุ์จริงๆแล้วถ้าให้ในใจอันดับหนึ่งเลยคือเก้าดาว กินหน่อไม่อร่อยแต่ว่าขายลำได้แล้วที่เนี่ยยังขายต้นพันธุ์ได้อีกเยอะค่ะ แล้วอนาคตก็คือว่าอาจจะต้องลงแบบว่า YouTube ให้เหมือนกับความรู้ขยายสายพันธุ์ที่มัน ง่ายขึ้นบางคนยังไม่รู้ว่าต้องขยายสายพันธุ์แบบง่ายๆเนี่ยทำยังไง ประมาณนี้ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีใครมีคำถามไหมอ่ะ ก็คือ ชี้แจงนิดนึงก็คือโอกาสของทางใต้ยังมีแต่ถามว่า ทำไม หลายคนมองข้ามการทำพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเมื่อก่อนผมก็ขายเก้าดาว เยอะเหมือนกันแต่พอหลังๆในช่วงเจอโควิดแล้วก็จริงๆอ่ะก็คือเจอไม้ด่างนะเจอไม้ด่างเข้าไปผมก็ไป ทิ้งไปช่วงนึงก็คือทิ้งไปเอาไม้ด่าง ก็คือทางใต้เนี่ยจะบอกว่ามันมีตัวเลือกที่ค่อนข้างจะหลากหลายพอแบบเงินน้อยเนี่ย ก็ต้องยอมรับนะว่าคนใต้เขาจะเลือกที่จะไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวของผมเองก็คือผมมาโฟกัส เรื่องจะแปรรูปเรื่องลำอะไรอย่างนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ทำพันธุ์ขายแล้วก็อีกอย่างเนี่ย ด้วยบริบทของคนใต้จริงๆอ่ะคือที่ผมเจอก็คือมันจะแบบ คนละแนวกับผมไงครับผมก็เลย ไม่ค่อยชอบที่จะคุยกับตรงนั้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคืออยากทำให้เขาเห็นว่าเฮ้ยปลูกไผ่แล้ว มันได้สำเร็จจริงๆแล้วก็ให้เขาค่อยเดินตามตอนที่แบบว่าไม่มีคำถามอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยจะเสริมนิดนึง ว่าทำพันธุ์เนี่ย มันจะมีสองอย่างก็คือหนึ่งคุณทำพันธุ์แล้วก็ ขายพันธุ์เลยสองตอนนี้ผมอยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็คืออย่างกลุ่มไม้ขุดล้อมเนี่ยคือคุณไม่ต้องทำเยอะ คุณทำน้อยแต่คุณมาเลี้ยงเป็นไม้ล้อมไม้อะไรซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าได้และตลาดของภาคใต้เนี่ย คือผมมองนะคือในกลุ่มของไม้ขุดล้อมเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงมากแล้วไผ่ขุดล้อมยังมีน้อยผมยังมองว่ายังเป็นโอกาสนะเพราะว่าภาคใต้มันเพิ่งเริ่มฟื้นจากโควิดท่องเที่ยวเริ่มกลับมาพอท่องเที่ยวกลับมาเนี่ย ถ้า สวนหรือว่ารีสอร์ทเขาไม่ปลูกแบบพันธุ์เล็กๆเพื่อที่จะ3 ปีข้างหน้าค่อยสวยเนี่ยไม่นะครับผมทีนี้เนี่ยถ้าทุกคนมองเนี่ยผมก็พยายามสื่อให้เห็นก็คือแทนที่จะคุณจะขายพันธุ์คุณไปปลูกให้โตนิดนึงแล้วขุดล้อมเป็นอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นราคาไม้ขุดล้อม ตัวอื่นนะที่ไม่ใช่ไผ่เนี่ย ราคาก็จะสูงกว่าไผ่เยอะแล้วไผ่เนี่ยขุดล้อมได้ง่ายกว่าเยอะครับผมง่ายกว่าไม้อย่างอื่น ครับผมก็คือที่ผมจะพูดแบบเป็นประจำเลยอ่ะครับอย่างลำก็เหมือนกันแทนที่จะขายลำธรรมดาเรามาดัดมาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมพยายามทำแบบเอามาโชว์ให้เห็นภาพถ้าคนมีจินตนาการเนี่ยก็ตัดหนึ่งข้อเป็นแก้วน้ำเป็นอะไรก็คือจะเพิ่มมูลค่าได้สูงคือเนี่ยหัวใจสำคัญของการปลูกไผ่ก็คือเพิ่มมูลค่าต่อยอดแต่ว่านั่นแหละการเพิ่มมูลค่ามันก็คือเท่ากับการพัฒนาตัวเราเองด้วยครับผมก็คืออย่างสวนไผ่นางฟ้าบอกเมื่อกี้สายพันธุ์ทำไมนั่นแต่เขาพัฒนาตัวเองในโซเชียลในหลายๆเรื่องซึ่งจริงๆมันก็ต้องทุ่มเทนะครับผมคือมันพูดเหมือนง่ายแต่จริงๆเนี่ยโซเชียลเนี่ย มันจะเครียดคือการที่จะต้องคุยกับคนโดยที่ผมต้องทำงานด้วย มันหัวเสียแล้วผมต้องคุยเจ้าเนี่ยบางคนทำได้บางคนก็ทำไม่ได้ก็อย่างที่ธวัชชัยบอกอ่ะบางคนตัดไม้อ่ะ ชอบตัดแต่ไม่ชอบเข้ามัด มันเป็นโอกาสอีกเยอะแล้วทีเนี้ยคือมันขึ้นอยู่กับต้องหาตัวเราให้เจอว่าเราพัฒนาแล้วเราชอบสิ่งไหนแล้วเราก็ทำสิ่งนั้นครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ